ปารเมศมอบความรัก ผู้ถ่ายทัก
สักนี้ขอพบกับ
แฟนทุกท่าน
ผู้นำทีมงานครับ
เรือเรือ
พบกับ
และชมบ
น้องไปปรเมศสวนศรีครับ
้านมาพบกัน ขอกราบก้ม ไหว้ ผู้ดู อยู่ไกลไกลแฟนหญิงชาย มานั่งชม เราเรื
เสียงตบมือให้กับน้องไปหน่อยเร็
อ และชื่นชม
ว
จากผู้ชม ทั้งหญิงชา
ขอบคุณครับ
จะเป็นพระเอกสักวันก็เป็นไม่ได้มึงก็มาตลอดเนี่ย
ย
ว่าแอบมันออกแล้ว ขอโทษนะแม่อาจจะหล่อพระเอกหน่อย
ไม่ค่อยได้มาร้องรำท่านคงจำตัวผมได้ ลิเก ดีทั่วเมืองไทย พระเอกใหม่ เขาจัดมา สวนสี ไม่สร้างปัญหา ขอบูชา กราบชวนเชิญ
ยิ้มหน่อยเร็ว เอาแฟนคลับหลับหรือยังครับ กรีดตั้งแต่เย็นแล้ว แล้วก็หมดแรงกันพอดี
ไหว้ผู้ดู ที่รู้เห็น ผมจะเล่น ให้คุ้มเงิน แฟนแฟนแสนเพลิดเพลิน อย่าเพิ่งเดินลุกกลับบ้านเชิญท่านชม กันชัดๆคืนนี้จัด มา ให้ท่าน ขอเพียงเสียงรางวัล คือเสียงท่านช่วยปรบมือ
เอาตบมือหน่อยเร็ว คึกครื้นกันไว้คึกครื้นกันไว้เดี๋ยวจะหลับกันซะก่อน อย่าเพิ่งหลับนะครับลิเกยังอยู่อีกเยอะ แหมหล่อเหลือเกิน หัวหน้าหัวหน้า เอาหันไปยิ้มหน่อยจะจะจะ ผมยิ้มไม่นานเลยฟันเหลืองไม่ค่อยแปรงฟัน คิวกำลังหัวหน้า
สิบนิ้ว กราบก้ม ผู้ชม กันก่อน ฝากเป็น คำกรอนร้องเกริ่น
โอ้ต้อง
ขอบคุณ
ต้องประคองปีนี้อายุเยอะแล้ว
ไม่ต้อง ไอ้สันดาน ขอบคุณนะครับชาวชลบุรีนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับนะครับ นี้ใครจากนอนกินกระจรน้องมาอะไรเจ้า
ขอบคุณนะครับ
มีติดสักยี่สิบไหมครับแม่ ค่านมค่าน้ำ กลับขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับขอให้แม่รวยๆกันล้านทุกคนเลยนะครับ
ท่านผู้ เจริญทั่วลา ยังไม่
แม่
หนีหน้าแนงนาย
มาเป็นเยี่ยวเลย มากระจิบกระจิบ ขอบคุณแม่แม่มากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหขอบคุณรางวัลนะครับกูเดินตามไว้ก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ขอบคุณคุณแม่นะ
ขอบคุณแม่มากนะครับขอให้ นี่ไงเขาเรียกคนมีน้ำใจขอบคุณนะครับขอให้ขอบคุณแม่แหววนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ไหนใครช่วยติดหูหลังบ้างไหม
ขอบคุณน้องสาว ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
ปีหน้าก็เป็นพระเอกก็แหละ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่กิฟต์มากนะครับ
อุ้ยทิมแล้วทิม
มึงก็ไปแกล้งแม่เขาอีกที่หายก็ลุกก็แม่ก็แม่ที่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะ
ขอบคุณมากนะครับ เอามีใครจะเกทับไหมครับสองพันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เอามึงเอามาสิชิบหายออกไม่ได้พูดยังได้รางวัลอีก
ไม่ต้อง พระเอกน้องใหม่ไป ปารเมศยังไม่มีเกรดดีกรี แสดงได้ ถึงจะไม่ดีท่านยัง บ่งชี้เรียกใช้ ผมซึ้งน้ำใจ ขอจดจำ ทุกทุกถ้อยคำ มีค่า ขอให้คุณพระ นำพา มาฟังผมว่าง วอนวายที่ยังรักใคร ขอบพระคุณทุกคน จะจำตราบจน สิ้นใจ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณแรงใจทุกท่านเลยนะคะ